อยากเก่งต้องขยัน อยากรวยต้องรีบทำ แต่ถ้าอยากสบายต้องรีบนอน หวานเจี๊ยบจุ๊บๆยามเย็นๆเลยครับ ลมพัดโชยโชย อากาศเย็นเย็น นกร้องเจ้ยแจ้ว ส่งเสียงร้อง จุกกู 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 อย่างมีความสุข สวยงามกระแทกใจยามเย็นๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ พระบูชาครับก็มีครับ สวยๆเลยครับ พุทธศิลป์ งดงามอลังการงานสร้างครับ ไม่รักไม่บูชาไม่โดนใจไม่ได้แล้วครับ ราคาบางบางเบาเบาครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ สองร้อยบาทครับ บางบางเบาเบาครับ บูชาสององค์สามร้อยบาทครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ พิมพ์หน้าแก่ครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ สองร้อยบาทครับ ถูกใจได้เลยครับ รายการที่สองครับ เป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จวังหลังครับ สองสี่หนึ่งหนึ่งครับ หลังรอห้าครับ รายการที่สามครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักหลังแบบครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับ ปิดทองเก่าครับ รายการที่สี่ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่ห้าครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ น่ามองน่าบูชาครับ สองร้อยบาทครับ ก็จับต้องได้ครับบูชาสององค์สามร้อยบาทครับ รายการที่หกครับเป็นพระปิดตาหล่อโบราณครับ หลังยันยุ่งครับเนื้อสำริดครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่แปดครับเป็นเหรียญจอบเล็กหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่เก้าครับ เป็นพระสมเด็จหลังรอห้าครับ วังหลังครับ ปีสองสี่หนึ่งหนึ่งครับ น่าจะฝังพระธาตุครับ เนื้อแก่งแก่งเก่าเก่ามันมันเลยครับ รายการที่สิบครับเป็นพระสมเด็จครับฝังเพชรฝังพลอยครับ เนื้อหนึกนุ่มครับนุ่มๆแน่นๆเลยครับนวลนวลเลยครับ ฝังเพชรฝังพลอยสีแดงครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ ฐานเตี้ยครับ รายการที่สิบสองครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อกระไหลทองครับ รายการที่สิบสามครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับเนื้อโลหะครับ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ แก่งๆแน่นๆสวยๆคมๆเลยครับมันๆเลยครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์แปะยิ้มครับ ยิ้มแก้มปีเลยครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่สิบหกครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดครับ หลังพระอาจารย์ทิมครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ บาดตาบาดใจเลยครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สวยทุกมุมครับสวยทุกองศาครับ เด็ดทุกองค์ครับ สองร้อยบาทครับราคาสบายกระเป๋าครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นพระสมเด็จฝั่งเพชรฝั่งพลอยครับ แวววับจับตาเลยครับ สองร้อยบาทก็โดนใจได้ครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ ได้สัตว์ได้ส่วนครับ รายการที่ยี่สิบครับ เป็นพระซุ้มกอเนื้อดินครับ พระซุ้มกอเนื้อดินเมืองกำแพงเพชรครับ ลงรักเก่าครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ เป็นพระสมเด็จฝั่งเพชรฝั่งพลอยครับ เนื้อนวลนวลนุ่มๆเลยครับ เนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับ หนึกนุ่มครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่ยี่สิบสองครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าครับ ออกสำริดเลยครับ รายการที่ยี่สิบสามครับ เป็นเหรียญเจริญพรครับ หลวงปู่ทิม อิสริโกครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ สวยงามอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์แปะยิ้มครับ ใต้ฐานตอกโค้ดครับ ยันอุครับ เนื้อโลหะมันๆเลยครับ ยิ้มแก้มปีเลยครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบหกครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อกระไหลทองครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะขึ้นสนิมเขียวเลยครับ เก่าไม่เก่าครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยๆคมๆเลยครับ สองร้อยบาทครับ ไม่รักไม่บูชาไม่ได้แล้วครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อนวลนวลมันมันเลยครับนุ่มนุ่มแน่นแน่นเลยครับแต่ไม่นิ่มครับ รายการที่สามสิบครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สองร้อยบาทครับราคาสบายกระเป๋าครับ รายการที่สามสิบสองครับเป็นพระสมเด็จฝั่งเพชรฝั่งพลอยครับ แวววับเลยครับ เนื้อนวลนวลเลยครับนุ่มๆเลยครับ รายการที่สามสิบสามครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ สวยงามอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ บางบางเบาเบาครับ รายการที่สามสิบสี่ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ ถูกใจได้เลยครับ สองร้อยบาทครับ ก็เอื้อมถึงครับไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่สามสิบห้าครับเป็นเหรียญจอบใหญ่หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะมันๆเลยครับ สภาพใช้ครับ รายการที่สามสิบหกครับเป็นเหรียญเสมาพระพุทธชินราชครับ ด้านหลังเป็นอกเราครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ พระพุทธชินราชงามเลิศครับ ถิ่นกำเนิดพระนเรศวรครับเมืองพิษณุโลกครับ รายการที่สามสิบเจ็ดครับเป็นเหรียญจอบเล็กหล่อโบราณครับเนื้อโลหะครับ รายการที่สามสิบแปดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยสวยคมคมหล่อหล่อล่ำล่ำเลยครับ รายการที่สามสิบเก้าครับเป็นเหรียญจอบใหญ่หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ รายการที่สี่สิบครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อกระไหลทองครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่สี่สิบเอ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ น่าจะเป็นพิมพ์ขี้ตาครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ ปากหวอครับ รายการที่สี่สิบสองครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ มาดูชุดพิเศษกันบ้างครับใส่ไข่สองฟองครับ กำลังนุ่มๆมันๆเลยครับกลมกล่อมเลยครับ รายการที่หนึ่งครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อผงครับ อุ้มลูกแก้วครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ รายการที่สองครับเป็นเหรียญ มหาวชิราวุธครับ สยามรัฐครับเหรียญเงินครับ ด้านหลังเป็นช้างสามเสียนครับ เหรียญหนึ่งสลึงครับ ปีพศสองสี่หกสองครับ รายการที่สามครับเป็นเหรียญรัชกาลที่เก้าครับ เหรียญพระราชทานครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พระสวยๆยามเย็นๆครับ ราคาบางบางเบาๆครับ ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ ขอบคุณครับ